มีชายสามคนได้หลงเข้าไปในชนเผ่าลึกลับแห่งหนึ่ง ชนเผ่าแห่งนี้ไม่ว่าใครหลงเข้าไปจะต้องถูกจับไปบูชายัญ แต่วันนั้นเป็นวันเกิดของหัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่าจึงคิดจะไว้ชีวิตพวกเขาเพื่อเอาบุญ จึงได้บอกกับพวกเขาทั้งสามคนว่า ให้พวกเอ็งไปเก็บผลไม้มาคนละ10ผล ให้เก็บมาคนละอย่างกัน แต่หัวหน้าเผ่าก็ไม่ได้บอกว่าจะให้เก็บเอามาทำอะไร ชายคนที่หนึ่งกลับมาพร้อมกับมะม่วง10ผล หัวหน้าเผ่าได้บอกกับเขาว่า ถ้าเอ็งเอามะม่วงทั้ง10ผลนั้นยัดเข้าก้นตัวเองแบบไม่รู้สึกอะไร ข้าจะปล่อยเอ็งไป ชายคนที่หนึ่งยัดมะม่วงเข้าไปได้เพียงครึ่งผลก็ร้องจาก หัวหน้าเผ่าก็เลยให้เอาไปบูชายัญ ชายคนที่สองกลับมาพร้อมกับมะยม10ผล หัวหน้าเผ่าก็บอกกับชายคนที่สองว่า ถ้าเอ็งเอามะยมทั้ง10ผลนั้นยัดเข้าก้นตัวเองได้แบบไม่รู้สึกอะไร ข้าจะปล่อยเอ็งไป ชายคนที่สองยัดมะยมเข้าก้นตัวเองแบบชิวๆสบายๆ แต่พอถึงลูกที่9ก็หัวเราะกากออกมา หัวหน้าเผ่าจึงได้ให้เอาไปบูชายัญเช่นกัน ณที่แท่นบูชายัญ ชายคนที่หนึ่งก็ได้ถามชายคนที่สองว่า เอ็งจะรอดอยู่แล้ว เอ็งหัวเราะออกมาทำไม ชายคนที่สองก็ตอบชายคนที่หนึ่งว่า จะไม่ให้หัวเราะได้ยังไงล่ะ ก็ไอ้คนที่สามมันแบกทุเรียนมาตั้ง10ลูก